สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับแบงค์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้แบงค์จะพามาชมบอนสีดีกว่าเนาะ เห็นใบเงาๆแบบนี้นะครับ เพราะว่าวันนี้แบงค์ฉีดยาฆ่าเชื้อรานะครับ เนี่ยท่านผู้ชมนะครับ นี่ถ้าบอนสีนะเป็นราแบบนี้นะครับ อย่าง อาจจะต้องใช้กรรไกรนะ แต่ใช้มือนี้ ตัดเลยนะครับ ตัดทิ้งเลยนะครับใบเชื้อราอย่าสงสารนะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับ เนี่ยใบเชื้อราตัดทิ้งได้เลยนะ นี่ครับ เนี่ยมันจะเป็นใบเชื้อราแบบนี้นะครับ เนี่ยวันนี้แบงก์ก็ฉีดยาไปเนาะฉีดยาฆ่าเชื้อรานะครับ นี่ ต้นนี้นะครับ นี่นะเห็นแบบนี้นะ ไม่ใช่อะไรนะแบงก์ ใช้ปูนขาวนะครับ ใส่ ฆ่าเชื้อรานะครับ แล้วก็ใช้ยาฉีด ฆ่าพวก ไอ เพลี้ยแดงนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ท่านผู้ชมมันจะเป็นหน้าฝนอย่างเงี้ย สวยมากเลยนะ เก็บตัดทิ้งเลยนะครับ เนี่ยแบบเนี้ย เราตัดทิ้งได้เลยนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าบอนเนี่ยมันอยู่ใกล้กันเนาะ เนี่ยมันอยู่ใกล้กันแบบนี้ มันจะทำให้เกิดพวกเชื้อราอย่างเงี้ยครับ เนี่ยมันจะลามไปมา เห็นไหมท่านผู้ชมดู ไม่งั้นมันก็จะลามไปหมดเลย ตัดทิ้งเลย นะ ตัดทิ้ง ท่านผู้ชม ตัดทิ้งได้เลยนะครับ อยากจะแนะนำบอนสีนะครับ เป็นบอนสีสวยๆนะ นี่ครับ ใครสนใจสอบถามได้นะครับ จะมีต้นลูกแบ่งปันอยู่นะครับ ต้นนี้เรียกว่ากุมภกันนะให้ท่านผู้ชมดู กุมภกันนะ สวยมากนะครับท่านผู้ชม เห็นบอกว่ากุมภกันนะครับเขาจะมีหูใต้ใบเห็นไหมครับ อยู่ในตับรามเกียรติ์นะ สวยมากดูหูครับ นี่นะครับเขาเรียกว่ากุมภกัน ต้นนี้ใบใหญ่แบบนี้นะครับ น้องชื่อว่าจุฬาลงกรณ์นะครับท่านผู้ชมนะ ดูมือครับ ดูฝ่ามือแบงค์โอ้โห ครึ่งฝ่ามือเลยนะครับท่านผู้ชม ต้นนี้ก็จะมีลูกแบ่งปันอยู่นะต้นนี้เป็นตับปืนใหญ่นะครับ นี่น้องชื่อว่า พระอิศวรปราบไตรจักรนะครับ สวยมากนะท่านผู้ชมดูครับ โอ้โหแดงนะ ดูเส้นกระดูกแดงชัดนะครับ สวยมากนะครับต้นนี้ ส่วนต้นนี้พิมลราชนะครับท่านผู้ชม ต้นนี้บับเบิ้ลนะครับ สวยมากนะครับ นี่ ต้นนี้หงเหินนะครับ นี่ครับ สวยมากหงเหินนะ ต้นนี้นางกิรินีอ้าว กิรินีใบเสีย ตัดทิ้งเลยนะท่านผู้ชม นี่ครับ นางกิรินีนะครับ เดี๋ยวไปดูตู้อื่นนะครับ มีต้นอะไรบ้างอ่ะต้นนี้นะครับสุรเสนนะท่านผู้ชมสวยมากนะครับ ส่วนต้นนี้จะเป็น สุโขทัยนะนี่ครับ มาดูอีกตู้หนึ่งนะครับ ตู้นี้ชื่อว่าปรมัตถ์นะครับ ใครอยากได้สนใจทักมานะครับ นี่ปรมัตถ์มีแบ่งปันอยู่นะครับ เป็นบอนสีใบขาวๆแบบนี้ บอนจะใหญ่ใบแบบนี้นะครับ นี่ ปรมัตถ์ขาวบริสุทธิ์นะครับโอ้โหสวยมากนะท่านผู้ชมนะครับ นี่ครับ อันนี้พระนารายณ์นะครับ พระนารายณ์ก็มีแบ่งปันอยู่นะครับ แต่เป็นไม้แยกหน่อนะ สวยมากนะ อันนี้นะครับจะเป็น พระพันวษานะครับ สวยมากท่านผู้ชมดูครับ แดงโหดๆแบบนี้นะครับต้นนี้จอมทัพนะครับ มีรูปแบ่งปันอยู่นะครับ ใครสนใจโทรมานะครับบอนสีหลักสิบหลักร้อยเองนะครับ ไม่แพงเนาะ นี่ตัดทิ้งนะครับ ต้นนี้ อันนี้ปลาบู่ทองนะครับ นี่ครับ สวยมาก โอ้โห ช่วงนี้บอนสีเป็นลายเยอะมากนะครับ คือแบบ เราต้องดูแลครับ เพราะว่าแบบถ้าปล่อยไว้ใบน้องก็จะเน่าหมดเลยนะ นี่ครับ อันนี้เป็นบอนสีที่เลี้ยงไว้แบบ ผ่านะ เพราะแบบ ทำไว้ติดกันเนาะ เพราะว่าไม่ค่อยมีตู้ใส่นะครับ นี่นะครับ นางวิชุดานะครับ นี่ดงวิชุดานะ สวยมากท่านผู้ชมนี่ครับ อันนี้แหลมทองด่างนะท่านผู้ชมครับ ตัวนี้นพเก้านะ นี่ครับปรมัตถ์ นี่สีมหาโพธิ์นะครับ เป็นบอนสีประกวดนะ สวยมากนะครับ นี่ ทศกัณฐ์นะครับ อันนี้มนต์สวรรค์นะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ สวัสดียามเช้า สวัสดีคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากดูคลิปให้จบด้วยนะครับ นี่ครับเป็นบอนสี อันนี้เป็นบอนสีสะสมเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวโตแล้วก็ไว้ผ่าตั้งแม่นะครับ นี่นะครับ อันนี้เราปีนะท่านผู้ชมสวยมากนะครับ ต้นนี้นพเก้านะครับ โอ้โหใบนพเก้ามัน เป็นลานะครับท่านผู้ชม ไม่ได้เปิดนานนะ อันนี้เป็นฟอร์มกอนะครับ สวยมากนะครับ นี่นะครับ อันนี้สุขีจัดทับนะครับ ส่วนนี้จะเป็นลูกไม้นะครับ ลูกไม้ที่ แบงค์เนี่ยครับ ฝั่งนี้จะเป็นลูกไม้ที่แบงค์ผสมเองนะครับ นี่ ก็จะมีแบบนี้ ต้นนี้ใครสนใจนะ ใครอยากได้ไหมครับ ต้นไม้ อันนี้เป็นลูกไม้ด่างนะครับ ต้นอยู่ที่150 บาทนะครับ ต้นนี้150 บาท นี่นะ สวยมากนะครับ ต้นนี้ก็เอาไป150 บาทนะ เป็นลูกไม้แดงนะครับ นี่นะครับ สวยมาก ตัวนี้จะเป็นอาจารย์คงนะครับ อันนี้จะเป็นลูกไม้อาจารย์ปอนะครับ นี่ลูกเต็มเลยนะครับ นี่นะ สวยมากนะครับ เดี๋ยว วันนี้นะครับ แบงก์ก็ขอตัวไปก่อนนะครับ ลาไปกับคาบบอนสีสวยๆนะครับ สวัสดีครับ